นิทานเรื่องร่างกายของฉัน ไปฟังกันเลยค่ะ ร่างกายของฉัน ตัวฉันมีชื่อก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้าดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไล สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง หนูต้องรักษาหูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้ สำคัญแท้จริง สองเท้าก้าวเดินเพลิดเพลินสุขสันต์ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูซีแข็งแรง ออกกำลังกายทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน